เต้นยังไงนะ
ไม่ร้อน
เฮ้ย
ร้อนไปแล้ว
โอ้โห เป็นไงเต้
ไม่เคยเต้นไม่เคยเต้นแต่ใน
ไม่เคยเต้นนะ
TikTok เนี่ย
เพลงเขาดี
เออ
ผมบอกแล้วว่าเพลงเขาดี
โอ้เพลงเขาดีใช่ไหมไหนลองใหม่ดิลองใหม่ดิ
แต่ว่าแดนเซอร์เนี่ย
ไหนลองใหม่ดิ
ได้มามา
เต้
ฮะ
หนึ่งสองก็คาเฟ่ที่นี่นะครับ ก็จะมีน้ำตกเทียมนะฮะเป็นน้ำตกที่เย็นสบายแล้วก็เหมือนเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับนี่ครับผม ก็จะมี โต๊ะนั่งหินอ่อนแบบสบายๆนะครับผมข้างๆน้ำตกนี้ก็จะเย็นสบายมากๆเลยนะครับ นี่เลย นี่ครับ มีปลาด้วย สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้เจอกับผมน้องเชนจากช่องลองดูเคนะครับ ก็วันนี้แบบสบายๆนะครับผมเป็นวันที่หยุดสบายแล้วก็พาพี่ๆมาอย่างริมลำธารนะครับผมก็ริมลำธารที่นี่เนี่ยก็จะอยู่ที่ สวนผึ้งนะครับผม บริเวณจุดนี้ยังไม่เป็นที่รู้จักของใครๆเลยนะครับก็ ขนาดชื่อสถานที่เนี่ยตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับ นะก็ เป็น โฮมสเตย์เหมือนกันแล้วติดริมลำธารแบบนี้แล้วก็ไม่มีใครเนี่ยมายุ่งนะฮะถ้าเกิดว่าเรา มาพักที่นี่นะครับผม บรรยากาศที่นี่ร่มเย็นสบายสบายมากๆเลยนะครับ นะ ถ้ามาพักนี่คน ไม่มีเลยนะ น้ำนี่ช่วงนี้อาจจะยังไม่สายเท่าไหร่นะครับแต่ก็เล่นได้ปกตินะครับผมเหมือนสระน้ำส่วนตัวเลยนะครับ แล้วก็ต้นไม้ที่นี่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะฮะติดริมลำธารแบบนี้เลย เดี๋ยวผมอินเสิร์ตให้พี่ได้ชมนะถึงความธรรมชาติของโฮมสเตย์ที่นี่ติดริมน้ำนะครับ นี่ครับผมริมลำธารตรงนี้เนี่ยก็จะติดกับโฮมสเตย์นะครับผมมีห่วงยางเอาไว้เล่นสำหรับเด็กเล็กๆนะฮะต้นไม้ใหญ่ๆจริงๆมันสามารถมาตั้งแคมป์ได้กางเต็นท์ได้แล้วก็ ทำอาหารกินที่นี่ได้เลยนะครับแล้วก็ ลงเล่มน้ำตรงนี้แบบสระน้ำส่วนตัวเลยนะครับ นี่เลย ก็สำหรับห้องเช่านี่ก็จะมีนะครับ คืนละ 1,000 ฮะนู่นเลย เดี๋ยวตรงนู้นเนี่ยผมจะ พาขึ้นไปที่หลังนะฮะ แต่ตอนนี้ผมจะพาชมบริเวณรอบๆริมลำธารก่อนนะครับ ครับบรรยากาศที่นี่โอ้โหเย็นมากๆเลยนะครับผมชอบอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า มันไม่มีใครมารบกวนเลยเวลาเราจะมาแคมป์ก็ถือว่าเป็นส่วนตัวเลยนะครับเหมาะสำหรับการมาแคมป์นะริมลำธารกางเต็นท์แล้วก็ทานอาหารกินนะฮะแล้วก็ลงแม่น้ำแช่ตัวแบบสบายๆนะ สำหรับคนที่ไม่อยากกางเต็นท์อยากนอนห้องแอร์เนี่ยก็จะมี ข้างบนนะที่ผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่หลังนะครับผมก็ห้องนอนนี่คืนหนึ่งก็ประมาณ 1,000 นะครับผมก็คุ้มครับมีด้วยกัน3หลังนะครับผม ที่นี่จะเป็นป่าจริงๆนะฮะติดชายป่าจริงๆเพราะฉะนั้น เรา ก็ต้องแบบว่า เตรียมในเรื่องของยุงนิดหนึ่งนะฮะถ้าเกิดว่าจะมาแคมป์ในริมลำธารแบบนี้นะครับผม ตอนนี้ เด็กก็ตื่นแล้วนะครับก็ลงมานี่ เป็นไงเด็ดเมื่อคืน
เออเล่นอย่างนี้เล่นอย่างนี้เลยล่ะ
สุดยอดเลย ใช่
อ๋อ
ครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เอ๊สุดหล่อของเรานะครับก็มาแล้วนะครับนี่
น้ำขุ่น
อ่าฮะ เป็นไงบ้างเมื่อคืนบรรยากาศเย็นไหม
เย็นครับผม
เพราะว่านอนในห้องแอร์
อยู่นึกว่าเราอยู่ไอเนี้ยต่างประเทศ
อ่าฮะ อ่าฮะต่างประเทศเลยเหรอ ตรงนี้เนี่ยแคมป์ได้ไหมริมลำธารนี่
จำได้หมดเหรอครับ
แคมป์ได้หมดนะครับ แต่ถ้าใครมา อะไรนะ
คุณเป๋อะไรนะ
ผูกเปลก็ได้นะครับมุมผูกเปลเยอะครับผมที่นี่จะมี
เสือ
นี่ลายจริง
หนุ่มๆต้อนรับอยู่ท่านหนึ่งอ่ะนี่เลยเป็นลายเสือนะฮะ
ไม่มีหมาไม่ลายเสือ
หมาที่นี่ไม่กัดนะฮะดมอย่างเดียว
เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาพาผมลงไปโรงพยาบาลด้วยครับ
สักพักหนึ่งไปโรงพยาบาลนะไม่ไหวนะ โอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูห้องนะฮะว่ามัน สามารถนอนได้กี่คนนะครับผมแต่ดูหลักๆแล้วก็นอนได้กี่คนนะ2 คนนะฮะแต่เมื่อคืนนี้เรานอนกันกี่คนนะ
เต็มที่สามครับ
ฮะ
เต็มกราฟครับ
เต็มกราฟนะฮะ <laughs> เขาให้นอน2 คนเรานอนกัน4 คนนะครับผมก็ปกตินะฮะ คือบ้านที่เราเนี่ยมาพักนะครับผมก็จะส่งอะไรไม่รู้นะ ก็บรรยากาศนี่เช้าๆแบบนี้รู้สึกว่ามัน เย็น นะครับผม ส่วนตรงนี้ก็คือห้องแอร์นะครับผมก็จะสามารถนอนได้2คนนะครับ แล้วก็มีตู้เย็นมินิไว้นะครับ1ตัวแล้วก็มีการน้ำร้อนนะฮะ ครับผมก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราเนี่ยก็จะไปเที่ยวกันนะครับผมไปเราไปดีกว่าครับ วันนี้เราจะ พาไปเที่ยวในบริเวณของโซนสวนผึ้งนะครับผมว่ามันมีสถานที่ที่เที่ยวหลายที่เลยนะครับแต่เราคงจะไปไม่หมดหรอก นะก็พาไปเที่ยวเฉพาะ
พิสูจน์
หลักๆนะครับผมอะไรนะเต้
พิสูจน์อะไปไม่หมดอะ
อ๋อถ้าสุดไปให้หมดก็น่าจะวันสองวันได้อยู่นะ
ไปพื้นที่ละ1 นาทีไง
อ๋อทีละ1 นาทีก็น่าจะทั่วนะครับ
ก็คือ
อือฮึ
ไปถึงข้างหน้าปุ๊บก็ออกมา
ไปเห็นถึงสถานที่แล้วก็ออกมาได้ครับ
เห็นแค่นั้นก็จบ
ใช่ใช่
ถ้าแบบนี้เนี่ยทั่ว
ใช่
วันหนึ่ง
ไปถึงแล้วไปถึงถ่ายรูปหน้าป้ายก็
เออบอกว่ามาถึงละ
พอแล้วใช่ไหม อ๋อ
เหมือนลุงไงถ่ายแกงอะไรแกงอะไร
ถือ
แก่งส้มแมว
นะ แกงข้าวแมวปุ๊บส่งปุ๊บมาถึงแล้วนะ
แกงส้มแมว อ่า <laughs> แค่นั้นก็ได้ครับนะ
สุดยอด เออ
แล้วมันถือ
วันนี้เนี่ย
เชื่อมครับเชื่อมอยู่
เราก็มีสมาชิกหลายคนมากๆเลย2คนข้างหลังเจ้าผมทองนะฮะแล้วก็สุดหล่อตระกูลของเราก็จะเป็นน้องแทนอยู่ด้านหน้าเอ้ยด้านหลังนะฮะส่วนวันนี้โชเฟอร์ของเราก็ไม่ได้เป็นใครที่ไหนได้นะครับท่านเต้นะครับผมฮ่องเต้เนี่ยขาดไม่ได้เลยนะ
เชื่อมละ
ปกติเนี่ยเขาจะเป็นคนเฮฮานะแต่วันนี้หาไม่ได้แล้วนะ
ก็ต้องระวัง
แล้วก็ไปไหนมาได้ไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่เพราะว่าช่วงนี้หมดโปรโมชั่น
เมียเมียคุม
<laughs> ใช่ไหม อะไรนะ
เมียคุม
อ๋อเมียคุม
นี่แล้วมีคนพิเศษ
อ๋อคุมกำเนิด
ไม่ได้หมดโปรโมชั่นหรอก
<laughs> หมดโปรโมชั่น
หมดมันนี่นั่นแหละ
อ๋อมันนี่หมดนะไม่ได้หมดโปรโมชั่นไปไหนก็ได้ทันเต้
ไปไหนก็ได้
โอเค
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะต้อง
ก็ อะไรนะ
ไม่มีค่าปรับเลย
อ๋อไม่มีค่าปรับ
ค่าปรับค่าใบสั่ง
ค่าไปสั่งครั้งที่แล้วก็ทรหด นะเป็นเพราะทำตัวเองนั่นแหละ
พี่ปรับน้อยๆนะแต่ว่าเต็มระบบ
พี่ปรับน้อยๆนะ <laughs>
ปรับแบบเต็มอ่ะจำนวนเต็มอ่ะแต่เขาบอกว่าปรับน้อยๆก็คือ
ครับ
ผมก็งงนะพูดทำไมปรับ
ครับผมก็เดี๋ยวต่อไปผมจะอินเสิร์ตภาพระหว่างทางให้พี่ได้ชมนะฮะว่า สวนผึ้งของเราเนี่ยตอนนี้ ป่าขาวเขียวขจีนะครับน่าแล้วก็เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวนะครับ
นั่งข้างพี่น้ำดีกว่า
อ้าวไปนั่งข้างที่น้ำได้ไงเนี่ย
นั่งกับพวกไหนบอกผมนะ
อ่ะแล้วคนที่วันนั้นอะ
คนที่แล้วก็เป็นอย่างนี้
คนไหนอ่ะ
คนที่ห้องอะ
ห้องไหนวะ
ในห้องอะ
สังกะสีไง
เออสังกะสีอะ
พี่ฝันไปเปล่า
เออที่สังกะสีไม่ร้อนอ่ะ
ใช่ใช่นั่นอะ
จากดัดเปี้ยงๆไปเป็นสังกะสีเย็นเฉยเลย
แต่เปี้ยงสังกะสีเย็นนะสังกะสีติดแอร์
สังกะสีบ้านผมมันไม่เหมือนที่อื่น
เห็นไปเคาะอยู่ตรงนั้น
ตักลักตัก
แทน แทนเออก็ไม่ออกมาเว้ย
ทำไมพี่เกิดอะไรขึ้น
ออกมาอีกทีหนึ่งมากับใครก็ไม่รู้
เหงื่อแตก
อ้าวยุงกัดอ่ะ
อืมตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่ด้วย
เฮ้ยคุณนะผมเป็นมาลาเรียก็ที่บ้านไอ้แทนนั่นแหละ
ไม่ใช่พี่ <laughs> ใช่เหรอ
บ้านผมยุงเยอะ บ้านผมยุงเยอะครับ ถ้าจะมานอนต้องระวัง
แม่เอาข้าวผัดดีกว่า
ตอนนี้นะครับเราก็แวะมา
โอ้ยอย่าแกล้งน้องอย่าแกล้งน้อง
รับประทานอาหารก่อนนะครับเพราะว่าตั้งแต่เมื่อเช้านี่เรายังไม่ได้ทานอะไรนะ
แกล้งได้ ใช่ใช่ ใช่ใช่
คือลงท้องด้วยน้ำเปล่าเฉยๆนะก็ แวะมากินข้าวก่อน เพื่อที่จะมีกำลังในการเที่ยวต่อไปนะครับผมวันนี้เราจะสู้ชีวิตนะ ก็คาเฟ่ที่นี่นะครับก็จะมีน้ำตกเทียมนะฮะเป็นน้ำตกที่เย็นสบายแล้วก็เหมือนเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับนี่ครับผม ก็จะมี โต๊ะนั่งหินอ่อนแบบสบายๆนะครับผมข้างๆน้ำตกนี้ก็จะเย็นสบายมากๆเลยนะครับ นี่เลย นี่ครับ มีปลาด้วย นี่เลย เต้ยังหล่อเต้ อย่าเปิดบ่อยดิแอร์ออกไปเนี่ยต้องปิดเลย
ผมไม่ทำให้
เดี๋ยวก็โดนว่าอีกพ่อหนุ่มคนนี้ไม่รู้เรื่องเลย นี่แม่บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ <laughs> สบาย ชิลๆดูลูกดิดเราโอ้โหพอได้อยู่ห้องแอร์นี้ยิ้มใหญ่เลยเมื่อกี้เนี่ยเราก็ไป คาเฟ่นะครับแนวแบบน้ำตกธรรมชาติเทียบนะครับผมแต่ก็รู้สึกเหมือนอยู่ในป่าจริงนะ ต่อไปเนี่ยเราก็จะกลับกันแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อแล้วแต่ว่าจุดไหนสวยเราก็จะแวะตรงนั้นเลยใช่ป่ะดิด
ตอนนี้ผมอยู่เขากระโจมครับ มาคาเฟ่น่าจะไปช่วงเย็น
ใช่ครับเพื่อน
ก็แล้วพี่แอมว่า
น่าจะเอาผ้าไปบริจาคผ้า
ไป
ใส่ข้างหลังได้ตรงนั้นนะ
ร้านไอ้นี่ใช่ไหมครับโรงเรียน
ดูเล็งมือดิ
อาจารย์น้องไนท์นะครับอาจารย์น้องไนท์พ่อแม่ผมสอน
เหมือนไม่อยากกินอ่ะ
เอาไปเอาไป
อะไรนะเต้นยังไงนะ
เมรอนอีกร้อยไปแล้ว
เฮ้ย โอ้โห เป็นไงเต้
ไม่เคยเต้นไม่เคยเต้นแต่ใน
ไม่เคยเต้นนะ
TikTok เนี่ยเพลงเขาดี ผมบอกแล้วว่าเพลงเขาดี
โอ้เพลงเขาดีใช่ไหมไหนลองใหม่ดิลองใหม่ดิ
แต่ว่าแดนเซอร์เนี่ย
ไหนลองใหม่ดิ
ได้มา
เต้
ฮะ
หนึ่งสองสาม
เต้นไม่เป็นผม
แล้วทำมืออย่างเงี้ย
เฮ้ย ทำมือนี่
ไม่เคยเต้น
แล้ว แล้วก็อย่างเงี้ย
จับน้ำเปล่าเย็นนี้
อย่าเต้นเลย
เต้จับน้ำเปล่า จับน้ำของไหม
อุ้ย
ลำธารเนี่ย
ผมไม่เคยอาบน้ำคลองอาบน้ำแต่ลำแม่น้ำภาชีหรือว่า
โอเค
ห้วย
ลำธาร
ดิดอาบน้ำไหม
บ้านเราไม่มีคลอง
ส่วนมากไม่ค่อยอาบน้ำ
ส่วนน้ำโอ้ไม่ค่อยอาบน้ำ
ประหยัดหน้าแล้งไอ้ที่ข้าประหยัด
ใช่ไหม พี่น้ำจะอาบน้ำที่นี่ไหม
ชื่อน้ำอยู่แล้ว
โอ้โหแสดงจ้า ผมก็พร้อมที่จะ ถ่ายวิวสวยๆให้ชมนะ
โหต่างประเทศนี่สวยกว่าดี